จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทหารที่ใช้ปืนเป็นหลัก หันมาใช้มีดแทน เขาจะสู้คนอื่นได้หรือไม่ เฮ้ย พูดไปเล่นไปในสงครามโลกเขาก็เคยทำกันนะเว้ย ไอ challenge เนี้ยนำเทรนมาเป็นร้อยปีแล้วคุณ มีคนเบิกทางมาอย่างนี้ มีหรือเราจะไม่ทำป่ะ ลุย โอ้ยดีเพียบเลย ได้เวลาแล้วเว็บได้เวลาแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
หน้ามึงอะ <chuckles> หน้ามึงอะ
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยกูว่ากูวิธีแห่งโบบาไม่ได้ผลว่ะ
แล้วเราไม่มีนั่นไอ้เหี้ยมึงอย่าลืมเราไม่มีเบสคาร์นะเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโลรถถังแอะ
เฮ้ยกูไปนั่นแล้วเว้ย วิลลี่เดอะคิด แม่งนี่ตายโง่เกินไปไอ้เหี้ยไม่ไม่เดี๋ยวโดนด่าเนี่ยตายโง่เกินเวลตั้งเยอะไอ้สัตว์ทำไมตายโง่
เออ ได้หนึ่งตัวแล้วไอ้เหี้ยได้หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้ว
บูบาเฟสตายยังมึงอะ
เฮ้ยกูรอคนวิ่งผ่านยัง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 รอคนวิ่งผ่านอยู่
มึงก็เก่งเกิน
เฮ้ยไอ้กูตีได้ตัวนึงแล้ว
ตายแล้ว
ไอ้กูตีได้สองตัวไอ้สัตว์เป็นยาเขากูตีหัวเลย เฮ้ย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 กูเจอกูได้
เขาไม่รักกันแล้วก็เลยปล่อยใจไป
เอ อ เจอกูตีหัวไอ้สัตว์ ตีหัวไอ้
ไอ้เกิดกับมึงก่อน
กูตีหัวแม่กูตีหัวแล้วเลย โบบเฟสไอ้เหี้ย
อยู่เฉย
ทำอะไรไม่ได้มันเพื่อนเราอยู่เฮ้ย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 มันเห็นกูป่ะเห็นกูป่ะ
เห็นมึงแหละกูว่า
เฮ้ย ไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วไอ้สัตว์ได้แล้ว มันอยู่ใต้ตึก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 
เฮ้ย นี่ นี่เรียบร้อยหนึ่งตัวมึง
สวยสวยสวยมาอีกมาอีกมาอีกไปไปได้หนึ่งตัวไปหนึ่งตัวหนึ่งตัว มีเสียงอีกมีเสียงอีกโยนสโมกอีกลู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 ก
มีตัวมีตัวมีตัว
รอเลยไม่ได้ปะได้ปะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกำลังกำลัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูตีมันได้ทีนึงแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจะซุ่มตีหัวไอ้เหี้ย ที่มาของนักเลงหัวไม้ โอ้ยเหี้ยบีบีเพียบเลยเอาเลยเอาต่อต่อต่อ
สามตัวไอ้สัส
มึงเจอเว็บมองซีเออไอ้สัตว์ โอ้ยนี่ไอ้สัตว์นี่ หันหลังเหรอไอ้เหี้ยหันหลังเหรอ ตัวเว็บบางบอล
โอ้โหไม่ชอบเอาระเบิดหน้าลำเพียงอ่ะ
ไอ้ เจอกูอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยตีหัวรัวๆเลยเว้ย หน้าหน้ากูหน้ากูหน้ากู
ไปยิงดิ
ช่วยกูยิงหน่อย โอ้โหเต็มหน้ารถกูเลยเหี้ย
ลงมาได้แล้วไอ้สัส
เฮ้ยไหนบอกว่าโอ๊ตบอกว่าเบ็ดกูโอ๊ตบอกว่าเบ็ดกูมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยสมมติว่าเฟสไอ้น้องกูมุดกูมุดกันกูมุด
หน้าหน้าหน้ามึงหน้ามึงหน้ามึงเดี๋ยวมันจะเข้ามา นี่
หน้าขวาใช่ปะ
เออนี่นี่เข้าไปแล้วเข้าไปหามึงแล้ว
เฮ้ย ไอ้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 เฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย
โค้กพี่อร่อยไหม โบกี้อร่อยไหม
ไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ตายไอสัตว์เฮ้ย ปืนไฟด้านขวาปืนไฟด้านขวาปืนไฟด้านขวา ไอสัตว์ไม่ติดมือไอ้
เหี้ยแล้วติดเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเว็บไอ้สัตว์
ไม่มันอยู่ไหนวะมันหอบอยู่หน้ากูเฮ้ยเฮ้ย
โป๊กข้างมึงก็เต็มเลยไอ้เหี้ย
กูมุดเฮ้ยกูได้ตัวนึง กูทุบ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 เฮ้ยมีคนนึง ไม่มีคนนึงกูจัดให้กูทุบเรียบร้อยกูทุบแล้วกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับมันมีคนมาอีกมีคนมาอีกระวัง
ได้ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูแม่งนี่มันแทงกูมันแทงกูอ่ะ
นี่กูเอาคืน นี่นี่นี่สองตัวไปเลยมึง เดี๋ยวได้สองตัวไอ้สัตว์
มี top fiction เหรอเอ้ยกูกำลังจะไปเกิดกับมึงกูเลยไปเกิดกับมึง
นี่นี่นี่
ได้ไหมเออเออกูเป็นสักขีพยานกูเป็นสักขีพยาน
นี่เรียบร้อย
สวยเฮ้ยเว็บตรงกูเว็บสองตัวสองตัวตีหนึ่ง หน้ากูอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกูอีกเว็บตรงเออสวยไอ้เหี้ยสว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 ยตัวเลยตัวเลยตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตีไม่ทันกูตีไม่ทันกูตีไม่ทันกูตีไม่ทัน มันตายแล้วมันตายแล้วจบไอ้เหี้ยจบ ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเออได้สักทีตีหัว กดกด F ใช่ป่ะเออถ้าเกิดว่าเข้าข้างหลังอ่ะถ้ากดคลิกซ้ายบางทีมันก็ไม่ติดน็อกไม่ติด backstab นะไม่ต้องแบบ
เออ
ไม่ต้องแบบวิ่งเข้าไปแล้วกด F ทันทีอ่ะนี่แบบนี้ไง
ได้ป่ะได้
ได้ได้ได้ เอาไม่ cancel smoke ไม่ได้เหรอวะอยากแบบเอาใครเอาเนี่ยเอาออกไปดิเอาไปดิอยากออกออกไปกันดิ รออยู่
โอ้โหรถไฟไอ้เหี้ย
<laughs> ออกไปตายเฮียตัวก็เด้งกลับมาที่เดิมอ่ะ
ไปก็ไม่บอกไอ้เหี้ยมีรถถัง
โยน smoke เฮ้ยเฮ้ยเสร็จกู <laughs> เดินเข้ามากินงูเดินเข้ามาได้กินงู เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรรถถังเพื่อนกูซื้อมาแพงรัฐบาลก็เบิกงบให้ นอนยิงเพลินเลยนะบองละจันคืนพระจันงามเด่นอุ้ยรถถังรถถังผ่านหน้าไปนี่กู mark แล้วเว็บกู spot ให้เยอะเลยกู spot ให้หลายตัวเลย
นี่ นอนทำอะไรไอ้สัตว์นอนทำอะไรนอนทำอะไร
เฮ้ยเสร็จกูดิวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าด้านข้างก็สามารถ
นอนทำอะไรนอนทำอะไร
backstab ได้เลยถ้าเข้าด้านข้างอ่ะกด F อ่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องตีเลยหลายที
กูกดอะไรไงเออไม่ต้องตีอะไรที
ตะกูตะกูตะกูเลยตะกูเลยตะกูเลย
โอ้ย
หลายตัวหลายตัว
เต็ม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 
เฮ้ย แม่งเฮ้ยไม่โดนไอ้สัตว์ กูไม่โดนก็แก้งานแค่นั้นแหละ โยนอีกลูกหนึ่งรอกด F วิ่งมาเร็วๆรอแก้งานอยู่มาดิ มาเลยเว็บ แก้งานไอ้เหี้ยตีหัว กูเองกูเองกูเอง เฮ้ย
ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
เฮ้ยนี่ได้แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็ตีหัวเลย sniper เหรอกูวิ่งมุดได้ปะวะกูกูวิ่งมุดได้วะ
มองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยดิ
เฮ้ย มุด มุดมุดไอ้ได้หนึ่งตัวแล้วเว็บอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเฮ้ย
นี่อุ้ยเหลืออีกตัวนึงอืม
แต่ใต้ตึกกลัวมีแน่ เดี๋ยววิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โยน smoke ละไอ้เหี้ยใต้ตึกนี่แหละ เดี๋ยวนะไอ้กูมีตัวนึงไอ้สัตว์หมอไอ้เหี้ยหมอไอ้ตัวเดิมเลยไอ้เหี้ยโดนกูตีหลายรอบละ เฮ้ยหน้ากูหน้ากูหน้ากูอุ้ยไอ้เว็บจุกไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยจีนนี่อีกแล้วยิงกูห้าตัวแล้ว